สวัสดีค่ะ ครูพลอยชนทิชายศพลค่ะ วันนี้ครูมีข่าวดีมาบอกค่ะว่าครูทำคอร์สฝึกร้องเพลงออนไลน์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคนที่ต้องการฝึกด้วยตนเองอยู่ที่บ้านนะคะ ผ่านชุดวิดีโอความยาว สาม ชั่วโมงกว่าแบ่งออกเป็น หกสิบสี่ คลิปวิดีโอด้วยกันนะคะ ครูเนี่ยเอาคลิปวิดีโอนี้ใส่เข้าไปในกลุ่ม Facebook นะคะ ที่พวกเราเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะถามครูในกลุ่ม Facebook เลยก็ได้นะคะ โดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีตัวอย่างทั้งเสียงผู้หญิงแล้วก็เสียงผู้ชายเลยค่ะ แล้วเสียงผู้ชายคือใครกันนะ ก็คือเพื่อนครูพลอยเองค่ะ ชื่อครูแคมนะคะ ครูแคมแห่งสตูดิโอโชกี้ค่ะ ครูแคมเนี่ยก็เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลง แล้วก็ sound engineer นักทำเพลงด้วยนะคะ มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคอร์สฝึกร้องเพลงอย่างมีความสุขชุดที่หนึ่ง SingingWithHappiness Volume วัน นั่นเองนะคะ พวกเราก็ตั้งใจที่จะทำคอร์สนี้ออกมาเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยสามารถไปเป็นครูของตัวเองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็มีครูพลอยกับครูแคมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับคุณนะคะ รายละเอียดในคอร์สนี้เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็สมัครกันได้นะคะ และครูพลอยหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและสนุกสนานไปกับการฝึกร้องเพลงกับคอร์สฝึกร้องเพลง SingingWithHappiness Volume วัน จากครูพลอยแล้วก็ครูแคมนะคะ สมัครได้เลยนะคะ สมัครวันนี้ได้เลย แล้วพบกันนะคะ